เมนูที่3นะคะของเดือนนี้ก็คือวุ้นกะทิฝอยทองค่ะ
ค่ะ อุ้ยน่าทาน
ซึ่งทำได้ไม่ยากเลยค่ะส่วนผสมก็ง่ายมากเลยนะคะก็จะมีน้ำมะพร้าวนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หัวกะทิ น้ำตาลทรายผงวุ้นเกลือแล้วก็ฝอยทองค่ะ
ค่ะพูดถึงน้ำกะทินะคะต้องบอกว่าสาวๆสมัยนี้นะคะเวลาทำอาหารนะก็จะใช้กะทิกล่องเพราะว่ามันสะดวกใช่ไหมคะจนบางครั้งค่ะอาจจะลืมไปแล้วนะคะว่าวิธีการคั้นมะพร้าวเพื่อให้ได้หัวกะทิเนี่ยทำยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีเคล็ดลับนะคะในการทำหัวกะทิให้ได้ดีที่สุดออกมาฝากกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มะพร้าวที่นำมาคั้นเป็นน้ำกะทิจะเป็นมะพร้าวแก่ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่ชาม2ใบสำหรับใส่มะพร้าวขูดและกากมะพร้าว แล้วก็อย่าลืมกระชอนตาทีๆอีก1อันนะคะ เอาไว้สำหรับกรองแยกน้ำกะทิและกากออกจากกันค่ะ ส่วนน้ำที่ใช้คั้นมะพร้าว ขอแนะนำให้เป็นน้ำอุ่น เพราะว่าการใช้น้ำอุ่นคั้นกะทินั้นจะช่วยให้ดึงความมันของมะพร้าวออกมาได้มาก และยังช่วยยืดอายุของน้ำกะทิให้เสียช้าลงอีกด้วยล่ะค่ะ
ค่ะเราก็มาลงมือทำกันได้เลยนะคะซึ่งวันนี้นะคะตัวช่วยของเราเนี่ยจะทำให้ขนมของเราง่ายยิ่งขึ้นก็คือเตาแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีลายดอกซากุระเครื่องนี้นะคะจะทำให้เราทำขนมได้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะพี่จอย
ค่ะ อืม
กดปุ่ม on นะคะ เลือกเมนูไปที่โปรแกรม Hot Pot ค่ะ ลดกำลังไฟลงให้เหลือ 800 วัตต์ แล้วก็เคี่ยวจนวุ้นให้มันใสเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ค่อยใส่หัวกะทิลงไป แล้วพี่จอยก็เอาฝอยทองเนี่ยใส่ลงไปในแม่พิมพ์
ค่ะ ง่ายมากเลยเนอะไม่ยากอย่างที่คิดค่ะเห็นไหมคะว่าการมีเครื่องครัวที่อำนวยความสะดวกนะคะไม่ว่าจะทำเมนูไหนนี่ก็ง่ายไปหมดเลยนะคะแม้กระเตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่นนี้ค่ะน้องครีมมีให้เลือกถึง8โปรแกรมในการทำอาหารเลยนะคะและที่สำคัญค่ะต้องบอกว่าร้อนเร็วอาหารก็สุกเร็วด้วยเหมาะกับชีวิตที่เร่งรีบนะคะแล้วก็ยังมีความปลอดภัยด้วยเพราะว่า
ค่ะ อืม
ตลอดเวลาที่เราทำอาหารจะไม่มีเปลวไฟออกมาเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราเผลอเอามือสัมผัสหน้าเตาก็ไม่ร้อนด้วย
อื
และที่ชอบมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะมาเปลี่ยนบรรยากาศในการทำอาหารในสวนร่มรื่นแบบนี้ก็สามารถยกออกมาได้เลย
ม ใช่แล้วก็สมัยเนี้ยแบบว่าพวกเราอ่ะชอบอยู่คอนโดกันใช่ไหมคะยิ่งถ้าเราใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็จะสะดวกมากเพราะว่าหนึ่งไม่ต้องใช้แก๊สคือสามารถเสียบปลั๊กปุ๊บก็ใช้ได้เลยและที่สำคัญนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แถมหม้อชาบูให้ด้วยค่ะ
ชอบมากเลยเนี้ย
<laughs> ใช่เวลาเรามีปาร์ตี้ใช่ไหมคะหรือว่าทำทานกันในครอบครัวเนี่ยมันก็ work มากๆเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับสาวๆต้องแพ้นี่เลยค่ะ
ไหนคะ
ลายซากุระเนาะ
อืม
คือมันสวยหวานมากอะ
หวานแหววหวานแหวว
แต่ว่าตอนนี้คิดว่าน่าจะได้ที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะงั้นก็เติมหัวกะทิลงไปเลยค่ะค่ะ
ช่วยนะ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็นำวุ้นนะคะไปแช่เย็นนะคะให้วุ้นมันเซ็ตตัวค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็ตักนะคะใส่จานนี่จะให้ดูพี่จอยมันเป็นลายดอกไม้เลยข้างล่างนี่นะคะ
ค่ะ
เราก็คว่ำปึ๊บนี
อุ้ยเหมาะกับน้องครีมมากค่ะสวยหวาน
่ <laughs>